รับนะครับตาหรือปากทางได้ปากทางน้ำตกโขง เพราะว่าพระเวทเขาจะเขามาหอดแล้วนะครับ พอแม่พี่น้องจะเริ่มขบวนนะครับกับติดต่อสามารถจัดทาหานะครับ โอ้ออกนอกบ่ โอ้นะครับเพิ่นจะออกตามถนนนะครับเพิ่นบ่ทันเขาวัด เพิ่นจะออกปากถนนนะครับเพิ่นบ่ได้ออกวัด ออกมานอนตามถนนนะครับเพราะว่าเพิ่นแคบ
ปลาดี ว่าครับเนาะ
เพิ่นจะอ้อมวัดนะครับรอบถนน
ว่างจากภารกิจนะครับ
เพิ่นออกในวัดนะครับ
มา เดี๋ยวจบพระเวทน้ำกันมาก่อนน้ำกันนะครับเนาะ
คนหลาย สถานที่ห้องเรากว้างนะครับออกได้แต่ที่เวทีหมอลำ เวทีหมอลำกับเวทีบักใหญ่นะครับเต็มหมดนะครับถนนมันแคบเขาได้ เพิ่นจะออกรอบวัดด้านนอกนะครับด้านนอกประตูแล้วเพิ่นจะออกมาในนี้ ถอยมาใหม่ครับถอยมาใหม่ ออกมา
เอาผมมาก่อนน้ำกันบ่ได้คุณบ่ได้ มาได้มาก่อนน้ำกันบ่นะครับ
ด้านนอก
เอาน้องเพิ่มมาน้องเพิ่มมาเนี่ยเอาน้อง แม่มาน้องเพิ่ม เออ
เทศน์มหาชาติจดจำมาแห่ตลอดฟ้อนรำมาแห่ตลอดฟ้อนรำร้อยเอ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญร้อยเอ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญ มวน บุญผะเหวด โอ้โอ้
คุณครูว่าให้ฟ้อนน้ำหนอกเป็นผล ฟ้อนน้ำหนอกคนว่าบ่ให้ถือซื่อๆว่า
มาเด้อมากินข้าวบุญ มาเอาบุญผะเหวดนำกัน พุทธศาสตร์ดำรงคงมัน พุทธศาสตร์ดำรงคงมันศรัทธารวมกันจะได้บุญหนุนนำศรัทธารวมกันจะได้บุญหนุนนำมาเด้อมาเอาบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติจดจำมาแห่ตลอดฟ้อนรำมาแห่ตลอดฟ้อนรำร้อยเอ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญร้อยเอ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญ มวลเอ้ยบุญผะเหวดเอ้
จะ จะ
ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
เอาเป็นกระบวนการ ขบวนรำที่สวยงามมากเลยนะครับวันนี้นะครับ จากโรงเรียนนักเรียนจากโรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยานะครับและก็โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับ จะจะ เอาพี่น้องเฮาครับเด้อแห่ผะเหวดนำกันนะครับก็สุขุสุขคนนะครับ พี่น้องปองปายคีรีวาสนะครับ
มาเอาบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติจดจำมาแห่ตลอดฟ้อนรำมาแห่ตลอดฟ้อนรำร้อยเอ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญร้อยเอ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญ มวนเอ้ย โอ้โอ้ โอ้ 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 ย อา
ขอขอบคุณครับจากสภ.ชานุมานนะครับ ที่มาให้อำนวยความสะดวกนะครับ การจราจรวันนี้นะครับ
มาเด้อมากินข้าวบุญ มาเอาบุญผะเหวดนำกัน พุทธศาสตร์ดำรงคงมัน พุทธศาสตร์ดำรงคงมันศรัทธารวมกันจะได้บุญหนุนนำศรัทธารวมกันจะได้บุญหนุนนำมาเด้อมาเอาบุญผะเหวด
ขอบคุณซาวนะครับ
ฟังเทศน์มหาชาติจดจำมาแห
บริการด้านเครื่องเสียงนะครับแล้วก็น้องอาชินะครับ
่กะลอนฟ้อนรำ
คนซาวนะครับ
มาแห่กะลอนฟ้อนรำร้อยเอ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญร้อยเอ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญ
เดี๋ยวกองบริการนะครับ
มวน
โอ้
บุญผะเหวด
เอาคุณอยู่ ฟอดจักบาทนะคุณอยู่ ฟอดจักบาทนะ แต่ว่าผมไม่ให้ฟอดนะผม จะจะ อ้าวบุญผะเหวดของเรานะครับเนาะมากินขอบคุณ บุญผะเหวดมาแห่ สดพระเวทนะกันนะครับอ้าวปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วนะครับ อีกหนึ่งปีนะครับ บุญผะเหวดสามปีนะครับ และต่อด้วยบุญบั้งไฟนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวปีหน้าปีเฮ้อนะครับเราจะเป็นบุญบั้งไฟ
มาเด้อมาเอา มาเอาบุญผะเหวดนำกัน พุทธศาสตร์ดำรงคงมัน พุทธศาสตร์ดำรงคงมันศรัทธารวมกันจะ
จ้า
ลาอยากไปอาคารหนึ่ง
ไปใส่ละนั่ง
ไปเล่นเด้งดึง
โอ้ ใหญ่พอแห้งแยกเล่นเด้งดึงอยู่
นัดผู้บ่าวไว้เนาะ ตามหาอายหัวงานก็บ่เห็นน้อง
เอาฟรีสไตล์หนึ่งที่เป็นว่าอาจารย์แห่พระเวสต่อนะครับเนาะ
ลูกลูกข้านบ่ครับนี่ เป็นลูกข้านอยู่บ่ครับ โอ้ มันเป็นลูกข้าน
ลูกค้าแต่ว่าต้องเงินพร้อมนะครับผม
งานผะเหวดบ้านโคกสาร
อ่าโดยรับไม่เขาเองนะครับ
นี่พาท่านผู้ชมมาเดินดูเนาะแห่ผะเหวดไปแล้วก็เดิน
เอามาหอดแล้วด้วยเอามาไว้
เดี๋ยวเดินเข้าไปในวัดนะ
การจะได้นะครับมากองไว้นี่
อันนี้ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในวัดเพราะว่าไม่ได้เดินตามผะเหวด
ตั้งคณะกรรมการจะเทศ นะครับจากคณะเทศ
ต้องแห่รอบวัดสามรอบว่างั้นนะ
นะพอพี่น้องที่เลยครับบ้านนะครับ
อันนี้ก็จะเลย
ถือว่าแล้วมาไว้นี่
มาฝั่งนี้เนาะมาเข้าประตู
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ตูโขงฝั่งนี้เนาะ
เอามาปาไว้นี่นะครับตั้งคณะกรรมการ
วัดสิริมงคลวัดโคกสารเนาะ
เอาไปจากถือกันโยมอดวัดแล้วก็มาให้กรรมการเท่าก็ได้ ไม่สุบาทสุกจางนักคณะกรรมการก็จะเทศของบัญชีไว้ นะครับสำหรับไม่ พระเวทนะครับไม่พระเวทคือพ่อแม่พี่น้องที่ถือมานำ
เออ มารออยู่ในวัดนี้แล้วเนาะ ภายในวัดบ้านโคกสาร วัดสิริมงคล ยังไม่เคยเข้ามาเนาะ กองอำนวยการก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะ ในวัด โอ้ต้นโพ ต้นโพต้นนี้ใหญ่มากเลย เนาะ ว้าว ใหญ่จริงเลย นี่น่าจะเป็น โอท็อปนะเนี่ย หรือว่าเป็นอะไรเราก็ไม่รู้
อ่าถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับ โอ้รอบก็คือท่านตองนะครับท่านตองทิศซอย
ช่วงนี้ก็กำลังแห่พระเวท
นะครับถ่ายเลยครับ
พระเวทรอบวัดอยู่เนาะ
อ่าโอ้ผู้ใหญ่
ช่วงนี้
รังสรรค์นะครับ ต่อไปกับผู้ช่วยวันหน้าเฮา อ่ามาเพียใจ นี่แหละครับประเพณีบ้านเฮาถ่ายเลยครับวิดีโอ ของอาจารย์บ๊อบบี้ นะครับวิถีชีวิตของชาวนาเฮาชนบทภาคอีสานเฮา สามารถเผยแพร่ ไปได้นะครับ หมุนนางกองหมุนนางไทยก็ยิ้มแน่ ออกวิดีโอได้นี่ออกกล้องได้นี่ได้ คนถ่ายวิดีโอได้อาจารย์บ๊อบบี้คนมาถ่ายนี่ ออกทั่วประเทศนะครับเบิ่งคลิป โอ้โห หน้าภาพใหญ่เนาะ หน้าภาพใหญ่คุณโก้เนาะหน้าภาพไม่น้อง หาใหญ่หน่อยคนจะว่าเนาะหน้าภาพไม่น้อง อ่าครับเปิดกันเด้อหาม โดนพ่อกับมึง ฮะ ทำแบบไหน นะครับที่มีเรื่องครับได้ดังนั้นนะครับวิดีโอนะครับวิดีโอกล้องของอาจารย์นะครับของเผยแพร่ ประเพณี นะครับเอา
อยู่น้องบัวยอดน้องยอด
มันถ่ายวิดีโอ มันถ่ายวิดีโอ ครับออก ออกสื่อนะครับออกสื่อ
เป็นแรกตั้งนะครับ
ทั้งพอนายกปลัดเอกลูกศิษย์ลูกหา โอ้
นั่งรับอยู่ข้างๆที่เดินนะครับลงท่าน
ครับนี่ นี่นะครับ
เอ้า
กล้องวิดีโอ
เอ้า เร็ว โอ้ย บ่ได้ยั่งละมือนี้
เผยแพร่ออกทั่วประเทศนะครับ
เข้าสู่รอบที่หนึ่งครับ
กล้องวิดีโอ
ต่อไปสิเข้าสู่รอบที่สอง
มันถ่าย
นะครับ แห่ครบสามรอบ
โดนโดนเทือพอกันเทือหนึ่งผู้เบาทางอำนาจเจริญ
ถ่ายรูปไว้บันทึกไว้
เต็มอาหารอาญามีแต่ผู้เบาสำหน่อย
คุณนาย เด็กเนี่ยคุณนายกำนันเด็กคลิปนี่
มีแต่ผู้หนุ่มหล่อๆ
ครับปฏิทินเศร้าว่าจะได้เทิกมันจะเศร้า กับคนมากอยู่แล้วนะครับ คนมากมากระเบาอยู่แล้วผมนั่น
เนาะ
ไอ้หัวหน้าแง่ว่าน้ำเขาว่าใต้หัวแม่กลัว
ก็ได้พาท่านผู้ชม แห่ผะเหวดไปแล้วเนาะทีนี้เราก็จะ มาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้แหละเนาะอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับครับโอ้ย เอามาซอยกัน
เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครับ
พอเฒ่าพอใหญ่เขากันนั่งเป็นกันพยานกันเบิ่งไปยัง
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ว่าฉันก็เห็นน้ำดอก ผู้สูงอายุนั่งด้านหลัง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้
ที่บ้านเราเนี่ย
คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่
หากแรงคือท่านนายกนะคัรับเรามาเบิ่งมาแง่
สวัสดีคร บ
ทีมโมป้าบทินนะครับคือลุกไงเหมือนกัน แล้วก็หัวหน้า ลุกลังลุกบันทึก แล้วก็ลุกโพลุกโพเมาเอาไปเด็กใสนะครับ มาเบิ่งกันนี่เบิ่งน้ำกันนะครับเบิ่งน้ำกัน